สภาพอากาศวันนี้ ไทยเจอฝนก่อนเริ่มหนาวกรุงเทพอุณหภูมิลดฮวบ สามถึงห้า องศา เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์ลักษณะอากาศทั่วไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทย ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งอันหนึ่งบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาถึงประเทศไทยตอนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่เข้าปกคลุมประเทศเวียดนาม ลาวตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายน มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรก หลังจากนั้นจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน อุณหภูมิลดลง สามถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรง โดยบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร และทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่ง และชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งไว้ด้วย ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ในช่วงนี้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันมีน้อย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ